วันนี้ ไปขอราคาประเมินโรงแรมในกรุงเทพนะครับพอดีมีลูกค้าที่จะจำนองนะครับแล้วก็เนี่ยนายทุนเนี่ยอยากได้ราคาประเมินกรมที่ดินนะครับผมก็เลยไปขอให้นะครับ อย่างแรกนะครับที่ต้องทำนะครับคือเพื่อนๆไปกดบัตรคิวแล้วไปกรอกเอกสารตัวนี้ครับ อันนี้นะ ชื่อ คำขอตรวจสอบหลักฐานถ่ายและรับรองเอกสารนะครับ ถ้าอันนี้บอกเทคนิคนะครับถ้าเพื่อนๆไปช้านะครับแนะนำว่ากดบัตรคิวแล้วไปขอเอกสารตัวนี้นะครับ มากรอกไว้รอก่อนนะครับไม่ต้องแบบว่าให้เจ้าหน้าที่เรียกแล้วค่อยไปกรอกทีหลังอันนี้มันจะช้านะครับก็คือ กดบัตรคิวปุ๊บไปขอกรอกไปเลยนะครับ พอเจ้าหน้าที่เรียกจะได้ยื่นแล้วก็ไปที่โต๊ะข้างในเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แต่ถ้าใครอยากเร็วมากๆนะครับผมแนะนำให้ไปถึงกรมที่ดินก่อนแปดโมงนะครับแล้วไปกดบัตรคิวตอนแปดโมงนะครับเพื่อนๆจะได้คิวแรกๆนะ แล้วเพราะว่าเขาจะเริ่มเรียกคิวตอนประมาณแปดโมงครึ่งนะครับที่ผมไปหลายๆที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะครับก็คือเพื่อนๆต้องเตรียมสำเนาโฉนดไปด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องกรอกข้อมูลในโฉนดนะครับ อย่างเช่นที่ระวางของที่ดินเนาะตำบลอำเภอหน้าสำรวจเลขที่ดินเลขที่โฉนดนะครับ ยื่นก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ามันจะมีอยู่สองแบบนะคือเพื่อนๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมอยู่แถวบางกะปิอย่างเงี้ยครับ อ่าผมไปขอผมอยากทราบ ราคาบ้านที่บางกะปิเนี่ยผมก็ไปที่สำนักงานที่ดินบางกะปิได้เลยนะครับก็จะเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับแล้วแต่คิวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่บางกะปิแต่อยากได้ข้อมูลที่ดินที่ พญาไทนะฮะ เพื่อนๆอาจจะต้องอรอเวลานะครับรอเวลา อย่างผมเนี่ยผมอยู่แถวบางกะปิ แต่ผมต้องการข้อมูลที่พญาไทนะครับผมไปยื่นเสร็จประมาณ เก้าโมงครึ่ง สิบโมงนะครับ ผมจะได้เอกสารมาอีกทีนึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ก็เลือกดูครับก็คือถ้าถ้าคิดว่ายื่นตอนเช้าแล้วตอนเย็นไปรับได้ก็โอเคครับไม่ไม่ไม่อะไรนะอันนี้คือมีสองแบบนะครับ แล้วก็หลังที่หลังจากที่เพื่อนยื่นเอกสารเสร็จแล้วนะครับก็คือต้องจ่ายเงินนะก็คำขอคำขอหนึ่งก็อยู่อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อย สามสิบห้าบาทนะครับของผมมีสี่โฉนดก็โฉนดละหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ หลังจากที่จ่ายตังค์แล้วนะครับเราก็จะได้อันนี้มานะครับอันนี้ขอปิด ตรงนี้แล้วกันนะ จะเป็น ชื่อคำขอขอทราบราคาประเมินนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับโฉนดนั้นๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากสิ่งที่ผมอยากจะรู้นะเอาไปให้นายทุนดูนะครับก็คือ ตารางวาละเท่าไหร่และรวมแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ไอ้ราคาประเมินที่ดินเนี่ยเราสามารถดูได้ที่ ที่ในอินเทอร์เน็ตนะมันมีบอกอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ ผมคำนวณไม่ได้นะครับก็คือราคาประเมิน สิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่งผมเนี่ยผมรู้ว่าราคา ประเมินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับของโรงแรมมากกว่าห้าชั้นนะครับ แต่ผมไม่รู้สิ่งที่ผมไม่รู้และคำนวณไม่ได้เนี่ยก็คือค่าเสื่อมครับค่าเสื่อมราคาเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าหักยังไงอย่างที่เนี่ยราคาตารางวาละ สามแสนสองหมื่น นะครับ รวมแล้วเนี่ยโฉนดเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณเจ็ด เจ็ดล้านหกอันนี้คือราคาประเมิณกรมที่ดินนะครับ แล้วก็ โรงแรมสูงเกินกว่าห้าชั้นเนี่ย ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทรวมแล้วเนี่ย สี่ล้านห้านะครับ หักค่าเสื่อม สองล้านแปดนะครับ เหลือราคาประเมินแค่ล้านเจ็ดนะครับล้านเจ็ดกว่าๆนะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยโฉนด แปลงเนี่ยยี่สิบสี่ตารางวาเนี่ยมูลค่าอยู่ที่เก้าล้านสี่อันนี้คือราคาประเมิณกรมที่ดินนะครับเพื่อนๆก็จะได้อย่างเงี้ยมาสี่ใบนะครับ เพื่อนๆก็เอาสี่ใบเนี่ยส่งให้นายทุนแล้วก็รวมราคาให้นายทุนด้วยนะครับว่าอ่าของผมเนี่ย ก็จะราคาประมาณอ่าราคาเก้าล้านสี่ทั้งสี่โฉนดนะครับเก้าสี่ ก็สาม สามสิบกว่าล้านนะครับสามสิบกว่าล้านประมาณนั้นนะครับนี่คือราคาประเมิณกรมที่ดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่นายทุนต้องการรู้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรืออยากทราบอะไรเพิ่มเติมก็ถามนะผมไม่แน่ใจว่าผม บอกขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ใครต้องการขายฝากจำนองนะครับในกรุงเทพนะครับบอกผมได้นะครับผมมีนายทุนที่จะรับซื้อนะครับ สวัสดีครับ